สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่นาข้าวนะคะ อันนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำมาแล้วประมาณ1เดือนนะคะ ก็จะสีแดงสดมากนะคะ ในขวด 1.5 ลิตรนะคะ ขวดน้ำที่เราใช้แล้วค่ะ ก็เอามา reuse นะคะ แล้วแต่เราอยากเทลงไปเลยค่ะ เพราะว่าที่นาเรามีน้ำอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ อยากเทตรงอาจจะเทที่มุมก็ได้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะไปเอง นี่ค่ะ เทลงไปเลยนะคะ คุณสมบัติของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้ลอง ไปค้นหาดูนะ เราจะไม่ขอพูด ตรงนี้นะคะ แต่ว่าทำให้ดูเลยนะคะ มันก็ดีต่อต้นข้าวนะคะ เป็น จุลินทรีย์ธรรมชาตินะคะ เสียงลูกน้องหยอกกันนะคะ อาจจะเสียงดังนิดนึง อันนี้เราใส่เยอะค่ะ จุกๆไปเลยค่ะ เราเคยใส่กับ ต้นกล้วยหอมทองนะคะ ปรากฏว่าสวยมากค่ะ เป็นแบบ ต้นเขาจะแข็งแรง หวีเยอะลูกใหญ่ค่ะ แล้วก็ อายุการเก็บกล้วยค่ะ เวลาเราเก็บนานๆใช่ไหม ปกติมันจะเละเร็วเนาะ อันนี้เขาเป็นธรรมชาติแล้วเขาเก็บได้นานนะคะ กล้วยเขาแบบ ไม่เน่าไม่เละนะคะ ก็ดีค่ะ อันนี้ใส่จุกๆเลยค่ะ ทำมาเยอะนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคน ขอบคุณค่ะ